คือมันก็จะมีวันหนึ่งที่หนูมาชวนน้องมาทำซึ่งอันนี้เป็นความคิดที่ ค่อนข้างที่จะไม่ฉลาดมากๆที่หนูชวนน้องมาทำนะคะคือหนูว่าชวนน้องมาทำภารกิจลับตื่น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 อย่างนี้นะคะแล้วแบบคือหนูก็ชวนน้องมาใช่ไหมแล้วอาม่าก็จับได้เพราะน้องเสียงดังเออเพราะว่าน้องมันหัวเราะแบบคิกคักคิกคักแบบ แบบแล้วแบบตอนนั้นหนูจะบอกเลยหนูหัวร้อนแบบ แบบเด็กหัวร้อนนะเด็กเบียวๆคนหนึ่งที่แบบหัวร้อนแบบเฮ้ยมันจะจะไม่โดนด่าเลยเชียวเองจะหัวเราะทำไมเนี่ยแบบอาม่าก็ว่าหนูคนเดียวเลยซึ่งแบบการที่ว่าหนูคนเดียวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติซึ่งมันคือเขาควรจะว่าหนูคนเดียวอยู่แล้วแต่แบบตอนนั้นคือหนูแบบ it's not fair แบบไม่แบบ คืออะไรทำไมทำสองคนแต่ว่าไอต้องมารับผิดคนเดียวไอแบบไม่เข้าใจเลยทำไมทำไมต้องเป็นไอคนเดียวไอก็เลยแบบโกรธมากๆแล้วก็แบบ angry แบบ พิโรธมากทุกคนแบบกลัวแบบกลัวแบบ โกรธแบบเอาไปบ่นเอาไปเขียนใส่ไดอารี่แบบ วันนี้อาม่าด่าเราอย่างนี้อย่างนี้ทำไมไม่ด่าน้องเราบ้างเราอุตส่าห์จะเป็นสายลับทำไมอาม่าไม่ว่าน้องเราบ้างทำไมเราต้องโดนว่าคนเดียวเราทนไม่ไหวแล้วนะเราจะหนีออกจากบ้าน เอะอะเอะอะอะไรก็จะแบบเราจะหนีออกจากบ้านแล้วเสร็จแล้วแม่ก็บอกว่า โมลูกวันนี้มีวันนี้มีเค้กช็อกโกแลตร้านนี้ก็คือร้านโปรดวันนี้มีเค้กช็อกโกแลตร้านนี้นะแล้วก็เขียนต่อไม่หนีแล้วไปกินเค้กช็อกโกแลตแล้ว